กมที่ท้าทายผู้เล่นกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมแนว โร้คไลค์ นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักว่าเกมแนว โร้คไลค์ มันคือเกมอะไรนะครับเกมที่เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับพวกปีศาจเมื่อเราตายเนี่ยเราเนี่ยจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับเหมาะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวท้าทายเล่นแบบชิลๆแล้วก็ต้องกำจัดบอสให้ได้ภายในตาเดียวเนี่ยก็คือตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกมแนวยิงซอมบี้ที่บทผสมแนว roguelike RPG กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมนี้มีชื่อว่า Zombastic นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้เหลือรอดจากโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้แล้วก็เราเนี่ยจะต้องอยู่รอดให้ได้ ซึ่งในการอยู่รอดเนี่ยเราเนี่ยจะต้องจัดการซอมบี้ภายในตัวเกมด้วยนะเพื่อแย่งชิงทรัพยากรจากตัวซอมบี้เองนะครับแล้วก็ตัวซอมบี้เนี่ยมันก็จะมีตัวที่ความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะบางตัวอาจจะแข็งแกร่งตัวใหญ่วิ่งเร็วหรือว่าจะยิงไกลก็มีเช่นเดียวกันแล้วก็ตัวของพื้นที่ที่เราเนี่ยจะไปสำรวจหรือว่าไปสู้กับซอมบี้เนี่ยก็มีหลากหลายให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมนะครับก็จะมี skill อัปเกรดระหว่างการเล่นด้วยนะครับก็คือถ้าเราเนี่ยเก็บเลเวลไปเรื่อยๆระหว่างการเล่นนะครับมันก็จะมี skill เพิ่มเติมให้เราใช้ระหว่างการเล่นเพื่อช่วยในการโจมตีซอมบี้ได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมาลองเล่นกันได้แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนั่นเองนะฮะเกมแนว roguelike RPG กันบ้างแล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินเล่นมือเดียวได้นะสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Warden of Light นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Warden of Light เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักธนูคนหนึ่งนะครับที่จะต้องลงไปสู่ใน dungeon แล้วก็ต่อสู้กับปีศาจแล้วก็ชีวิตรอดจากที่นั่นให้ได้นะครับตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าเราเนี่ยจะตายนะครับยิ่งเราเล่นได้เยอะเท่าไหร่หรือว่าเก็บคะแนนได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยของเราเนี่ยจะได้ของหรือว่าได้ตังค์เนี่ยมาอัปเกรดตัวละครได้เยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วตัวเกมเนี่ยมันจะมี skill up ระหว่างการเล่นด้วยแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถเลือกด่านได้ด้วยว่าเราเนี่ยจะเล่นด่านในแต่ละด่านก็จะมีปีศาจที่โหดที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีไม่กินสเปคเครื่องแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนั่นเองนะฮะเกมต่อมาที่ยังคงเป็นแนวซอมบี้กันอยู่นะครับสำหรับเจ้าเกมที่มีชื่อว่า Zombie Infinite นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Zombie Infinite จะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้ที่แบบยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านด่านในแต่ละด่านแล้วก็ในการเล่นเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นชิลมากๆนะผู้เล่นเนี่ยจะไม่ได้ทำอะไรมากมายก็ซอมบี้ภายในตัวด่านนะครับก็มีความยากง่ายที่แตกต่างกันไปยิ่งเราเล่นไปสู่ด่านที่สูงๆนะครับซอมบี้ก็จะโหดเพิ่มเติมขึ้น เรื่อยๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับเกมนี้นะครับก็ยังสามารถอัปเกรดปืนได้เปิดเอาปืนได้นะครับแล้วก็สามารถสวมใส่ไอเทมต่างๆให้แก่ตัวละครเพื่อเพิ่มความสามารถให้แก่ตัวละครได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเป็นเกมหนึ่งที่เล่นชิลได้นั่นเองนะฮะเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวปกป้องฐานหรือว่าแนว Tower Defense กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Kalpa นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Kalpa เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นพระพุทธเจ้านะครับที่จะต้องปฏิบัติธรรมในสถานที่ที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่จะมาคอยขัดขวางไม่ให้ปฏิบัติธรรมให้ได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยจะต้องนำเหล่านักรบเพื่อต่อสู้กับตัวของศัตรูที่จะมาบุกทำลายสมาธิของพระพุทธเจ้าเนี่ยเสียในขณะปฏิบัติธรรมนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะอยู่ในธีมนั้นเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีเหล่าตัวของนักรบต่างๆ ที่เราเนี่ยยังสามารถเลือกมาเล่นได้ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน ในตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการอัปเกรดระหว่างการเล่นด้วยนะครับสามารถอัปเกรดนักรบให้มีความสามารถที่โหดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวเกมนี้จะเล่นเป็น wave ๆไป แล้วก็ยิ่งเล่น wave ได้เยอะเท่าไหร่นะครับตัวศัตรูเนี่ยเขาเนี่ยจะออกมาเป็นจำนวนมากทำให้เราเนี่ยจัดการได้ยากเพิ่มมากขึ้น เราเนี่ยจะต้องอัปเกรดของเรานักรบของเราให้แข็งแกร่งขึ้นให้ได้นะครับตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่มีกราฟิกที่ค่อนข้างที่สวยงามมากๆเอฟเฟกต์ต่างๆก็ทำมาได้ดี แล้วก็รูปแบบการเล่นของตัวเกมเนี่ยจะเป็นรูปแบบการเล่นแบบแนวตั้งด้วยเหมือนกันนั่นเองนะฮะเกมแนวสไตล์อนิเมะแล้วก็ผสมแนว roguelike เข้าไปด้วยนะครับอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Arena of Dragon Challenger นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กับปีศาจที่จะมีภาพกราฟิกในสไตล์การ์ตูนจีนเลย แล้วก็เสียงพากย์เป็นจีนทั้งหมดเลยนะเป็นเกมจีนนั่นแหละนะครับตามที่เราเข้าใจ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยครับต้องบอกเลยว่ามีปีศาจให้เราได้จัดการกันค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าตัวเกมมันจะเป็นแนวสไตล์ roguelike ตายแล้วก็เกิดใหม่แล้วก็กลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับยิ่งเราเล่นไปเยอะเท่าไหร่นะครับเรานี่ก็จะเจอบอสที่จะดักรอเราอยู่ด้วยนะครับถ้าเราชนะบอสนะครับเราเนี่ยจะได้ของรางวัลมาอัปเกรดตัวละครให้แข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวไอเทมต่างๆเราเนี่ยก็ยังสวมใส่ได้ แล้วก็รวมไปถึงตัวละครอื่นๆเราเนี่ยก็ยังสามารถเลือกเล่นได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะตัวเกมที่มีชื่อว่า As Far as They Are นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นชนเผ่าเล่ร่อนนะครับที่เขาเนี่ยจะต้องออกเดินทางไปยัง The Eye นั่นเองนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางของโลกนี้นะครับเพราะว่าภัยธรรมชาติเนี่ยกำลังจะคืบคลานเข้ามาก็คือภัยน้ำท่วมนั่นเองนะครับเขาเนี่ยจะต้องออกเดินทางไปถึงจุดนั้นให้ได้ แต่ว่าในระหว่างการเดินทางเนี่ยเขาเนี่ยจะต้องหาอาหารไปด้วย หาทรัพยากรเลี้ยงชีพไปด้วย เช่นเดียวกัน ตัวเกมนะครับจะให้เราเลือกชนเผ่าได้ว่าเราเนี่ยจะเอาชนเผ่าไหน มาเล่นแล้วก็แต่ละชนเผ่าเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปในเรื่องของการหาทรัพยากรด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นการเดินทางแบบแนว Turn Based RPG แล้วก็ผสมแนว roguelike เข้าไปด้วยนะครับในการเดินทางเนี่ยเมื่อเราเดินไปถึงจุดหนึ่งนะครับมันจะนับเป็น turn ไปยิ่งเราเดินไปเยอะเท่าไหร่ น้ำก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกัน แล้วก็เมื่อเราตายนะครับเราเนี่ยจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี skill ให้เราอัปเกรดค่อนข้างที่เยอะแยะเลยทีเดียวเกมแนว roguelike RPG แล้วก็เป็นแนวยิงซอมบี้กันบ้างเนี่ยครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Gearing Up นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องนำเหล่ารถถังของเราเนี่ยครับไปต่อสู้กับซอมบี้แต่ว่าในการขับรถถังของเราเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเพิ่มอาวุธปืนให้แก่รถของเราได้ไปต่อสู้กับซอมบี้ให้ได้นั่นเองนะครับยิ่งเราเนี่ยเล่นไปเยอะเท่าไหร่ตัวรถของเราเนี่ยก็จะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีอาวุธปืนที่ค่อนข้างจะแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน ตัวเกมเนี่ยมันจะบวกผสมแนวผสมของเข้าไปด้วยนะครับ ถ้าเราเนี่ยเกิดการสุ่มอาวุธปืนได้ปืนที่ซ้ำกันนะครับเราเนี่ยสามารถนำเอามาผสมของเพื่อเปลี่ยนเป็นปืนเลเวลใหม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนาะภาพกราฟิกต้องบอกว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Pixel Art แล้วก็มองหาเกมแนว Pixel Art น่าเล่นสนุกสนุกแล้วก็เป็นแนว Action RPG ผสมแนว roguelite ด้วยเนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Pixel Can นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Pixel Can เนี่ยจะเป็นเกมแนว RPG roguelite ที่เราเนี่ยจะเล่นตามด่านเล่นตาม chapter ไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นกันเยอะแยะมากมาย เช่นเดียวกันตัวเกมนะครับเราเนี่ยยังสามารถจัดทีมตัวละครมาอยู่ในทีมของเราได้ด้วยทีมเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นคลาสไปด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมนะครับก็จะมีทั้งการอัปเกรดสวมใส่อุปกรณ์ ติดตั้งอาวุธต่างๆ ได้ด้วยเหมือนกันตัวเกมเนี่ยครับมันก็จะมีระบบ auto ที่ให้ผู้เล่นเนี่ยปล่อยให้มันเล่นเองก็ได้นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจเล่นในการสู้ฟาร์ม dungeon เนี่ยก็สามารถเปิด auto ในการช่วยสู้ได้ด้วยเหมือนกัน ภาพกราฟิกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ไม่กี่สเปคเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวสนุกสนุกเล่นมันเพลินอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Rogue Runner นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Rogue Runner เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่จะออกไปผจญภัยเพื่อต่อสู้กับปีศาจนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีฮีโร่หรือว่ามีตัวละครที่เราเล่นกันเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับตัวเกมนะครับก็จะมี skill อัปเกรดระหว่างการเล่นให้ด้วย เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ตัวละครของเรานะครับตัวเกมนะครับแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วย เราเนี่ยยังสามารถอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมให้แข็งแกร่งเพิ่มเติมขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันกราฟิกเนี่ยมันจะออกธีมแนวแบบ dark ๆหน่อยภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวปกป้องฐานกันบ้างแล้วก็เป็นแนวน่า รักน่ารักกันบ้างอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Bird Camp นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Bird Camp เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเจ้านกนะครับที่ต้องปกป้องฐานจากเหล่าสัตว์ทะเลที่จะมาคอยทำลายฐานของเรานะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เล่นตามด่านเล่นตาม wave ไปเรื่อยๆแล้วก็แต่ละด่านเนี่ยก็จะมีด่านย่อยเข้าไปอีก ส่วนนกของเราเนี่ยยังสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนมาจะมีทั้งตัวตีใกล้ตีไกลครับตัวของปืนใหญ่ก็มีเหมือนกันภาพกราฟิกเขาจะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีอุปกรณ์พิเศษที่ช่วยให้นกของเราเนี่ยมีความสามารถพิเศษด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นแบบเกมผ่อนคลายเล่นชิวๆเกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะฮะโอเคนะครับเราก็ยังอยู่เกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็ผสมแนว roguelike เข้าไปด้วยนะครับอย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า Minion Rumble นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Minion Rumble เนี่ยจะเป็นเกมแนว roguelike RPG ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักเวทที่จะมีพลังในคลาสตัวของเผ่า summon นั่นเองหรือว่าเป็นเผ่าอัญเชิญที่สามารถอัญเชิญเหล่า minion เนี่ยมาช่วยในการสู้ต่อสู้กับตัวฝั่งศัตรูแทนเราได้นะครับเนาะแล้วก็ตัวของ minion เองเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายตัวเลยที่เราเนี่ยยังสามารถเลือกมาใช้ได้ว่าเราเนี่ย summon ตัวไหนมาช่วยเรานั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีบอสให้เราได้จัดการกันด้วยแล้วก็ตัวเกมจะมีหลากหลายด่านให้เราได้ไปเล่นกันด้วยเช่นเดียวกันในระหว่างการเล่นของตัวเกมเนี่ยยิ่งเราเล่น up level ไปเยอะเท่าไหร่มันก็จะมี skill up เพิ่มเติมให้เราเพื่อเพิ่มความสามารถเราเล่นด้วยนะครับแล้วก็รูปแบบการเล่นของตัวเกมจะเป็นรูปแบบการเล่นแบบแนวตั้งนะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกม roguelike อีกเช่นเคยแล้วก็เป็นแนว roguelike ที่เป็นธีมแนวไซไฟหน่อยด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Squad.io นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องนำเหล่าฮีโร่ต่างๆไปต่อสู้กับฝั่งศัตรูนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นไม่ยากเลยเพราะว่ามีหน้าที่ในการเลื่อนตัวของการเดินของฮีโร่ของเราเท่านั้นนะครับแล้วก็ในระหว่างการเล่นนะครับเราเนี่ยยังสามารถอัปเกรด skill ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับเอาไว้ติดเครื่องก็ได้เช่นเดียวกันนะ เกมที่มีชื่อว่า Lovely Roy Survival นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยดำดิ่งไปอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยปีศาจแล้วเราเนี่ยจะต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นเพลินๆเล่นชิวๆได้แล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว artwork หน่อยๆด้วย ตัวเกมนะครับเมื่อเราเนี่ยเล่นไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเราเนี่ยจะมีการ up level เพื่อ up skill ระหว่างการเล่นด้วยนะครับยิ่งเราเล่นไปนานเท่าไหร่ตัว NPC หรือว่าตัวศัตรูเนี่ยก็จะเก่งขึ้นมากเท่านั้นด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนว shooting roguelike กันบ้างที่น่าเล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆกันบ้างสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Fire Warrior นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยจะลงไปต่อสู้ยิงกับพวก monster ไปเรื่อยๆเพื่อผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บทรัพยากรเก็บเหล่า item ต่างๆให้ได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี skill มากถึง 10 กว่าแบบเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็จะมีความมันมากๆภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมองมุมสูงแล้วก็ภาพกราฟิกจะเป็นแนว polygon หน่อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมแนว Action RPG ผสมแนวสร้างเมืองกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Dungeon Domination นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครที่ไปต่อสู้ใน dungeon เพื่อหาทรัพยากรมาอัปเกรดตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้นอารมณ์คล้ายๆนักผจญภัยที่ไปต่อสู้ล่า monster นั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเมื่อเราต่อสู้ใน dungeon เสร็จนะครับเราเนี่ยก็ยังสามารถมาสร้างหมู่บ้านให้ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายด่านให้เราได้ไปเล่นกันตัวเกมยังมีการผสมผสานการเล่นที่มีแนว roguelike เข้ามาผสมด้วยนะเมื่อเราเล่นหรือว่าเรา up level เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมี skill เพิ่มเติมระหว่างการเล่นด้วยนะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีภาพกราฟิกจะเป็นแนว polygon หน่อยๆนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับ 15 เกมแนว โร้คไลค์ RPG นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอัพเกมอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม